ทุกคนคะวันนี้นะคะ Honda City มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากนะคะ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะปอมมีโปรโมชั่นพิเศษมาให้คุณลูกค้าเลือก 5 ทางเลือกด้วยกันนะคะ ลองไปดูกันไหมคะว่าแต่ละทางเลือกเหมาะและตรงใจกับลูกค้ามากแค่ไหนค่ะไปทางเลือกที่ 1 นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ 0%เท่านั้นเอง ยังไม่พอมาพร้อมกับ Honda Exclusive Care 5 ปี ทางเลือกที่ 2 นะคะ ดอกเบี้ย 0%และรับส่วนลดจุกๆไปเลย 70,000 บาท และแถมด้วย Honda Ultimate Care หรือจะรับเป็นทางเลือกที่ 3 นะคะ ก็คือรับส่วนลดเต็มๆ เช่นเคย 70,000 บาท พร้อมอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0.99%มาพร้อมกับของแถมก็คือประกันภัยฟรี 1 ปี และ Honda Ultimate Care ค่ะ ทางเลือกที่ 4 นะคะ รับส่วนลดไปเลยจุกๆ เช่นเคย 70,000 บาท มาพร้อมกับประกันภัยฟรี 2 ปี และ Honda Ultimate Care ค่ะ และทางเลือกที่ 5 นะคะ พิเศษเฉพาะ City HB เกรด S Plus นะคะ Double Smile Plus 7 ปีค่ะ Honda ช่วยผ่อนเดือนละ 2,100 บาท นาน 12 เดือนเลยนะทุกคน และยังช่วยผ่อนเดือนละ 1,100 บาท นานถึง 72 เดือนอีกด้วยนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดก็คือ 104,400 บาท ว้าวสุดๆเลยนะ ว้าวจริง ว้าวจัง ว้าวมาก ยังไม่พอนะ ยังแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งบวกกับ Honda Ultimate Care ค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ 5 ทางเลือกที่ปอมแนะนำไป มีทางไหนที่ถูกใจคุณบ้าง อย่าลังเลทักมาเลยนะคะ ว่าอยากได้ทางไหนที่มันโดนใจคุณที่สุด ทุกข้อเสนอว้าวจริง ๆ นะคะ ทักปอมมาได้นะคะ บ๊ายบาย